มาอีกราย เจี๊ยบลลนาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด ลั่นขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบ ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจ เรียกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยยังคงน่าเป็นห่วง เพราะยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยังคงลุกลามคนบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเรียกว่าไม่รอดอีกรายสำหรับนักแสดงดีกรีคุณหมอ เจี๊ยบลลนา ที่ได้ออกมาประกาศผ่านไอจีส่วนตัวว่า เนื่องจากเจี๊ยบมีงานที่ต้องใช้ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนถ่ายทำ จึงได้ทำการตรวจและทราบผลในวันที่ หก เมษายน เจี๊ยบติดโควิดนะคะ เจี๊ยบต้องขอโทษบุคคลที่ใกล้ชิด รวมถึงงานต่างๆที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้อง รวมไปถึงแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณหมอเจี๊ยบกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ